ที่ทุกคน ทานข้าวอิ่มแล้วเนาะทานข้าวอิ่มแล้วเนาะตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาจะก็จะรับกันตามตามช่วงเวลานะคะ แต่ตลอดระยะเวลา สาม วันที่ผ่านมานะคะ เจ้าหน้าที่จากกงสุลนะคะ มาให้บริการประชาชน แล้วก็อย่างเมื่อคืนเนี่ยค่ะสี่ทุ่มถึงกับประชาชนที่ walk in เข้ามา แล้วก็ จองคิวเข้ามาเนี่ย เมื่อวานก็ได้ทำกับทุกท่านนะคะ แต่ดึกมากเลย ทุกคนทำงานหนักมากเลยรวมถึงอาสาสมัครที่มาจากออสตินนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็มีวันเกิดของเจ้าหน้าที่ เราอยากจะขอบคุณขอเวลาพวกพี่ๆสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ขอ Happy Birthday ทีมงาน แล้วก็เจ้าหน้าที่ก่อน อนุญาตไหมคะ โอเค ค่ะพี่คนนี้นะคะก็คือคุณฝากนะคะ เป็นท่านกงสุลนะคะ แล้วก็จะมีพี่ปอน แล้วก็มีพี่ติ๊กนะคะ ขอเชิญตัวหน่อยค่ะ ขอเชิญตัวหน่อย ขอเชิญเจ้าหน้าที่ทุกทุกท่านนะคะ มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ขอตรงด้านหน้าเลย แล้วก็พวกเราจะได้มีภาพประวัติศาสตร์นะคะ ค่ะ แล้วก็วันนี้ birthday ของพี่ๆเขา เราก็คาดหวังว่าพี่ๆเขาจะทำ walk in ให้ทุกๆคน ใช่ไหมคะท่านสาขา ท่านสาในนาม โอเค อ่าเดี๋ยวขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึกทุกคนที่มาวันนี้นะคะ แล้วก็กับเจ้าหน้าที่ อ่ะอยากค่ะเชิญเลยค่ะ หรือว่าเราจะร้องเพลง Happy Birthday กันก่อนไหมหนึ่งสองสาม เทียนเลย ขอเทียนหน่อยค่ะ เดี๋ยวขอเทียนหน่อยขอเทียน ช่างภาพช่างภาพคนนี้จะต้องเดี๋ยวหนูจะต้องมาตัดต่อ เอาขอหนึ่งสองสาม Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ขอให้พี่ๆมีความสุขนะคะ แล้วก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอบพระคุณมาก ๆ ที่อนุเคราะห์แล้วก็คิดถึงชาวออสติน แล้วก็ชาวเท็กซัส แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะ แล้วก็
มาทีหลังเนาะ อ่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับจริงวันเกิดเลยมาแล้วนะครับทั้งสามคนแหละเราก็มั่วๆมาใครวันเกิดก็เป็นหมดแต่คนคณะก็ก็อย่างที่บอกก็พยายามทำให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับ ก็ยินดีที่ได้มาออสตินวันท่านทูตก็มาแล้วนะครับ ก็ท่านทูตเนี่ยได้ข่าวว่าเพิ่งท่านทูตคนแรกที่มาเลยนะเมื่อวานเนี่ยที่มาออสตินเลยเนี่ยผมก็รีบพาท่านทูตมาหาพวกเราก่อนที่ออสตินนะก็เลือกเรื่องมาหาออสตินก่อนเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาก็อย่างที่บอกขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะแล้วก็คุยกันแบบพี่น้องนะคนไทยด้วยกันมีอะไรก็ขาดตกบกพร่องอะไรขออภัยเราทำให้ดีที่สุดนะฮะก็วันนี้ทุกคนหวังว่าจะได้ทำทุกคนนะครับ ก็ผมดูไม่น่าเยอะแหละก็น่าจะได้ทำหมด แต่ว่าวันนี้เราต้องเก็บเครื่องกลับด้วยนะครับ ก็ขอบคุณอีกครั้งทุกคนนะครับ ก็ Happy Birthday ทุกคนด้วยนะครับ
อันนี้เป็นเค้ก Tres Leches นะคะ เป็นสัญลักษณ์ของเท็กซัส เรียกเป็นภาษาไทยว่าเค้กสามนมนั่นเอง
ตายแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่เท็กซัส แล้วก็หวังว่าจะมาที่เท็กซัสบ่อยๆนะคะ ที่ออสติน
ได้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าถ่ายรูปร่วมกันทุกคน
ขอบคุณทุกคนถ่ายรูปร่วมกันค่ะ
อ่ะเราดูมีไหมมีข้างหลังด้วย นายก
มาก